สวัสดีครับ เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว มาทานข้าวด้วยกันครับ มาเติมพลังกันก่อนนะครับ วันนี้ทานอะไรกัน มา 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 มาทานด้วยกันครับ
โยมก็เดิน
เหมือนเดิมนะครับ แกง
ก็เข้าไป
ฟักทองใส่ไก่นะครับ มาครับ มาครับ มาทานด้วยกันครับ ข้าวสวยนะครับ ก็มีผลไม้นะ เป็นกล้วยหอมนะครับ
เพราะว่าไม่ทราบจะมาตอน
เป็นของหวานนะครับ มาครับ มาครับ มาทานด้วยกันครับทุกคน มาส่งกำลังใจนะครับ ชีวิตไม่สิ้นนะครับ ก็ดิ้นกันไปเนาะ
เหมือนจะ
สู้ๆ กันต่อไปครับ ท้อมีไว้ให้ลิงถือนะครับ
ไม่แน่ใจเพราะว่าเขา
เราก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ
เขาไม่ยินดีกับการ
ท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ
เขาไม่
นั่งพักหายเหนื่อยแล้วก็ไปสู้งานกันต่อนะครับ
โยมไม่แน่ใจว่า
สู้ๆ นะครับทุกคน ขอเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ
เขาก็